นี่มีของมารีวิวนะฮะ โดยที่เจ้าของตัวนี้เป็นของที่ผมซื้อเองนะฮะ นั่นก็คือ Mi Computer Monitor Light Bar นะฮะ นี่กล่องเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ กล่องเบิ่มเลยนะฮะ กล่องใหญ่เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้นี่คืออะไรนะฮะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น Computer Monitor Light Bar นะ ก็คือแปลว่าเป็นไฟที่เป็นแบบลักษณะเป็นบาร์ก็คือเป็นแท่งแบบนี้นะฮะ เออ เป็นไฟแท่งแบบนี้ แล้วก็เอาไว้อยู่ข้างบนมอนิเตอร์นะฮะ เพื่อส่องแสงลงมาข้างล่างยังโต๊ะของเรา นะ อ่ะ โอเค มันก็ง่ายๆแค่นั้นเองเนี่ยนะฮะ โดยคุณสมบัติของมันเนี่ยมีไว้ทำอะไรนะฮะ สำหรับคนที่พิจารณาอยากจะซื้อ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนเขาป้ายยากันเยอะมากนะ จากในการที่แบบพยายามที่จะมาจัดโต๊ะทำงานกันเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเขาก็นี่คือหนึ่งในอุปกรณ์ที่คนเขาป้ายยากันเยอะนะ ทีนี้ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะคุณสมบัติของมันเนี่ยหลักๆเลยมีอยู่สองอย่างนะฮะ สองอย่าง หนึ่งก็คือว่าเอาไว้ส่องแสงนะฮะลงมายังโต๊ะทำงานของเรา นะ ในกรณีที่เราทำงานในที่มืดนะฮะ ห้องปิดไฟมืดเลยนะฮะ ก็ใช้ไฟตัวนี้นะฮะส่องแสงลงมาที่โต๊ะของเรานะฮะ ไฟนี้เป็นไฟสีขาวนะฮะ สว่างนะฮะ แล้วก็ส่องมาที่โต๊ะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เขียนหนังสือได้ อ่านหนังสือได้นะฮะ หรือพิมพ์คีย์บอร์ดได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคีย์บอร์ดไม่มีแสงนะฮะ มันก็จะสามารถพิมพ์ได้มองเห็นได้ คือพูดง่ายๆว่าโต๊ะสว่างเลยแหละนะครับ ดังนั้นก็จะช่วยได้นะครับ ในขณะที่ ไฟห้องไฟหลักของห้องเนี่ยอาจจะยังปิดอยู่นะฮะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะช่วยได้ คุณสมบัติที่สองนะฮะ คุณสมบัติที่สองเนี่ยหลายคนเขาพูดกันครับว่า มีประโยชน์เอาไว้แบบนี้นะ ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ผมซื้อมาด้วยนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นไฟที่เอาไว้ตัดแสงฮะเออเขาบอกว่าเอาไว้ตัดแสงคือหมายความว่าไงฮะ ก็คือหมายความว่าเวลาที่ไฟจากจอมอนิเตอร์ของเรา มันยิงเข้าตาเราเนี่ยนะฮะ เยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยแสบตาได้นะฮะ แล้วเจ้าไฟตัวนี้มันจะมีหน้าที่มาตัดแสงนะฮะ ทีนี้พอพูดแบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็ทีแรกอ่ะก็คิดว่ามันอารมณ์เหมือนกับเอ่อเหมือนเวลาที่เราเข้าห้างสรรพสินค้าแล้วมีแอร์เป่าลงมา แรงๆเนี่ยนะฮะ ตรงตรงหน้าประตูเนี่ย เราก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นก็คือว่ามีเอาลมเนี่ยมาตัดลมไม่ให้ลมจากข้างนอกความร้อนจากข้างนอกเข้ามาข้างในห้างหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำงานของไฟตัดแสงเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะฮะ เพื่อนผมคนนึงเขาบอกว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยไฟเนี่ยเวลาแสงจากมอนิเตอร์เนี่ยมันยิงเข้าตาเราเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นตรงนะยังไงมันก็ยิงเข้าตาเรามันเข้าตาเราอยู่ดีนะฮะ ดังนั้นมันไม่สามารถที่จะ นำไฟมาตัดแสงได้นะฮะ แต่ทีนี้ครับเขาก็บอกว่ามันมีลักษณะของการทำงานแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันก็คือ เวลาที่เราใช้จอ มอนิเตอร์เนี่ยนะฮะใช้จอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะแล้วเราเล่นเกมหรือว่าเราทำงานเนี่ยบางทีแสงจากจอมอนิเตอร์เนี่ยมันมีการสลับกันเนาะเดี๋ยวมันก็มีแสงสว่างแสงสีขาวเดี๋ยวมันก็มืดเดี๋ยวมันก็สว่างนะฮะมันก็เลยจะทำให้แสงที่ยิงเข้าตาเราเนี่ยมันมีความแบบ มีความหลากหลายอ่ะเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวสว่างก็มืดอย่างเงี้ยนะฮะเยอะๆไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะก็ทำไงดีนะฮะเจ้าแสงตัวนี้นะฮะเจ้าตัว light bar เนี่ยนะฮะมันก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ฮะก็คือมันช่วยทำให้แสงที่เข้ามาสู่หน้าเราเนี่ยมัน สามารถที่จะสม่ำเสมอได้มากขึ้นนะมันจะลดการกระพริบของแสงที่จะกระแทกเข้าตาเราได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคำถามก็คือว่า ผมมาซื้อมาเพราะคุณสมบัติที่สอง ไอ้เจ้าคุณสมบัติที่หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า ปกติก็ไม่ได้จะอยู่ในที่มืดบ่อยอยู่แล้วนะฮะแต่ก็บางทีก็มีเหมือนกันจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อาจจะไฟไม่พอบ้างแต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นเยอะแต่ว่ากะว่าจะมาเพื่อตัดแสงแบบนี้นะฮะถามว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ได้จากเครื่องเอ่อจากกล่องนี้กันก่อนแล้วกันนะ กล่องนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างเนี้ยบทีเดียวนะแกะออกมาแล้วข้างในก็มีของที่วางอยู่เป็นแพ็กเกจที่สวยงามเนี้ยบมากๆนะครับสำหรับสินค้าราคาหลักพันบาทนี้โอ้รู้สึกว่ามันทำไมดูหรูดูเนี้ยบขนาดนี้นะซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้ง packaging และ material นะฮะที่ใช้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าแน่นอนนะฮะรู้สึกได้ถึงความหนักนะฮะมันมีความหนักมีความแข็งแรงนะฮะเป็นสินค้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำออกมาค่อนข้างดีนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างดูเนี้ยบดูเป๊ะดูดีนะครับมีคู่มือมาให้มีสายไฟมาให้นะครับก็โอเคหมดเลยนะครับ แต่หนึ่งในจุดเด่นนะฮะของตัว Product ตัวนี้นะก็คือรีโมทฮะมันมีรีโมทมาด้วยนะคือถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีรีโมทมาแต่ตัวนี้มีรีโมทมาด้วยนะรีโมทมีลักษณะเป็นแบบนี้ฮะอืม ให้ดูใกล้ๆนะ นะรีโมทเนี่ยเป็นลักษณะแบบเป็น ทรงกระบอกเป็นวงกลมทรงกระบอกแบบนี้แล้วก็เรียบๆนะไม่มีอะไรเลยนะฮะเรียบๆแบบนี้นะฮะ ทำงานด้วยถ่านนะฮะเป็นถ่านเอ่อ Triple A นะครับอยู่ในนี้สองก้อนนะฮะไม่ได้แถมมาคุณต้องไปซื้อมาใส่นะ จากนั้นเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บไม่ต้อง install อะไรเลยนะฮะไม่ต้องทำการ sync อะไรไม่ต้องยากเลยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บถ่านแล้วก็ตัว ไฟเนี่ยเสียบ สาย ยู เอส บี นะครับปุ๊บก็สามารถทำงานได้เลยนะครับเจ้าตัวรีโมทตัวนี้นะฮะก็มีไว้ทำอะไรฮะมีไว้สำหรับเปิดนะฮะแล้วก็ปิดไฟนะฮะมีไว้เปิดปิดไฟนะฮะง่ายๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีไว้สำหรับเร่งไฟนะฮะ นี่นะครับลดไฟเพิ่มไฟนะครับเพิ่มแสงนะครับก็มีไว้แค่นั้นนะครับเดิมทีทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะเพราะว่าผมคิดว่าเอ๊ะจริงๆผมทำงานเนี่ยก็น่าจะแค่เปิดไฟแล้วปิดอย่างเดียวหรือเปล่าไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งหรี่มันนะฮะ เพิ่มหรือลดแสงไม่จำเป็น แต่ว่าไปไปมาพอได้ใช้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นว่ะ แล้วมันก็ work มากๆเลยนะที่มีตัวนี้นะฮะแถมเวลาจะปิดไฟเนี่ยเราไม่ต้องไปแตะเจ้าตัว light bar ที่เรา install มันไว้อยู่ข้างบนจอเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะฮะเราก็กดปิดผ่านตัวนี้เลยนะฮะแบบนี้นะง่ายๆนะแล้วมันก็ work มากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะคุ้มค่าไหมนะสำหรับผมผมว่าก็ดีนะมีรีโมทมาด้วยแล้วมันก็ค่อนข้างแตกต่างจากเจ้าอื่นนะครับถึงแม้ว่าเจ้าอื่นจะราคาถูกกว่าก็ตามนะอันนี้ก็ แล้วแต่คนอยากได้คนชอบเลยนะครับ โอเคครับทีนี้ครับตอน install มันเนี่ยนะฮะก็คือเราอ่ะพูดง่ายเลยเราก็ไปวางไว้บนบนจอมอนิเตอร์นั่นแหละนะฮะทีนี้ของผมเนี่ยผมเองก็มี กล้องเว็บแคมอยู่แล้วด้วยนะฮะก็เอาเจ้ากล้องเว็บแคมเนี่ยซ้อนมันขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งเลยนะฮะซ้อนมันขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกทีมันวางได้นะฮะแล้วก็โอเคแต่ว่าอาจจะต้อง ระวังมันนิดนึงนะเออนะฮะระวังมันนิดนึงเนื่องจากเจ้าตัว light bar เนี่ยมันเป็น magnetic นะก็คือเป็นแม่เหล็กนะมันจะดูดติดกับ ตัวที่เกี่ยวกับจอของเราดังนั้นนะฮะ พอผมเอา เจ้าตัวเว็บแคมเนี่ยนะฮะไปวางไว้บน light bar อีกทีมันก็จะแบบเฮ้ยกังวลว่ามันจะร่วงไหมมันจะหล่นหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเหมือนกันนะเวลา install เวลาไปติดตั้งมันเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังนะครับ เอาล่ะนะฮะ พูดถึงการติดตั้งแล้วนะฮะพูดถึง packaging นะฮะพูดถึงทุกอย่างแล้วผมว่าดีนะฮะโอเคเลยนะฮะคุ้มค่านะฮะในราคา พันสองพัน บาทเนี่ยผมว่าโอเคมากๆนะฮะทีนี้ฮะ มาดูอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งานว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าโอเคนะฮะ point แรกเลยนะฮะก็คือไฟส่องโต๊ะนะฮะสามารถส่องได้ดีไหมอ่านหนังสือได้หรือเปล่าเขียนหนังสือได้ไหมนะฮะตอบได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อมาเพื่อจุดประสงค์นี้นะฮะตอบโจทย์ work มากไฟดีไฟนิ่งนะฮะเนียน work นะครับอันนี้ให้ไปเลยฮะเต็มสิบนะครับ ทีนี้มาในส่วนของการตัดแสงบ้างนะฮะ อย่างที่บอกครับว่าเออมันไม่สามารถที่จะตัดแสงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเข้าตาเรานะแต่ว่ามันจะช่วยทำให้แสงที่เข้าตาเราอ่ะมันไม่วูบวาบวูบวาบมากนะฮะอันนี้ตามที่เขาบอกมานะผมก็มาพิสูจน์ตัวเองดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก่อนอื่นต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะปกติเนี่ยตอนที่ใช้จอมอนิเตอร์โดยที่ไม่มีไฟ light bar เนี่ยนะฮะ มันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะฮะแต่พอมี light bar เสริมเข้าไปนะสิ่งแรกที่ได้เลยนะรู้สึกว่าจอเรามันเหมือนตู้ปลาเลยว่ะ เออมันมีมิติมากขึ้นนะมันมีแบบ มันมีมิติมากขึ้นอ่ะมันไม่รู้ว่ามันทำไมเหมือนกันมันไม่แบนแล้วอ่ะเออมันดูสวยดีนะฮะทั้งที่ไฟเนี่ยมันไม่ได้ไปส่องโดนจอมอนิเตอร์เลยนะแต่ว่ามันดูสวยนะครับอันที่หนึ่งคือสวยซึ่งไม่ใช่ point <laughs> ไม่ได้ใช่ point ที่ซื้อมา แต่พอดูสวยอันนี้เหมือนของแถมก็เลยชอบนะก็เลยชอบนะโอเค ถัดมานะฮะ ไอประเด็นที่สองช่วยได้ไหมเรื่องแสง ผมคิดว่าช่วยได้นะในระดับหนึ่งเลยนะฮะในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะไม่ได้มี วิทยาศาสตร์อะไรมาพิสูจน์เลยนะฮะแต่ก็คิดว่า พึงพอใจปกติเนี่ย ผมใช้จอทั้งวันนะบางทีมันก็มีการตาล้าบ้างนะฮะก็พูดง่ายๆว่าพอใช้ไปสักพักมันแบบเบลอๆตัวอักษรจะเริ่มเบลอ แต่นี่ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มา สองวันเนี่ยนะฮะ ก็ตาไม่ค่อยล้านะไม่เบลอเท่าไหร่เลยนะถือว่าโอเคมากๆเขาบอกว่าคุณสมบัติหนึ่งของมันก็คือเอาไว้ลดแสงสีฟ้าที่จะเข้าสู่ตาเราด้วยนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นผลนะที่มาจากการใช้ไฟตัวนี้นะลดแสงสีฟ้าได้หรือเปล่านะฮะน่าจะได้นะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยตาไม่ล้านะฮะอืมหรือล้าน้อยลงนะฮะก็ใช้มาสองวันรู้สึกว่าโอเคมากๆนะฮะ ดังนั้นถามว่าสรุปรวมเลยดีกว่านะฮะเจ้าตัว Product ตัวนี้นะฮะ ชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง Mi Computer Monitor Light Bar นะฮะตัวนี้ โอเคไหมนะฮะควรซื้อหรือเปล่าคุ้มค่าไหมนะฮะ คำตอบก็คือว่าถ้าคุณซื้อมาเพื่อเอาไว้ทั้งสองจุดประสงค์นะฮะก็คือส่องโต๊ะนะฮะแล้วก็เอาไว้ตัดแสงผมว่าคุ้มแน่นอนนะฮะเพราะว่ามีรีโมทมาด้วยแล้วก็ วัสดุทุกอย่าง เนียบ นะฮะ recommend นะฮะให้เพื่อนซื้อนะอันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะเราอวยให้เขาเองเลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันโอเคนะฮะแต่ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อตัดแสงอย่างเดียวนะฮะผมยังคิดว่ามันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นแบบทำให้แสงที่มันกระแทกตามันหายไปเลยอะไรขนาดนั้นนะคือไม่ไม่ได้คิดว่ามันมันมันเป็นขนาดนั้นนะฮะดังนั้นก็ ก็คิดว่าอาจจะแบบคุ้มประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง นะแต่แต่ ผมคิดว่า ดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้าซื้อมาแล้วกะว่าใช้ทั้งสองจุดประสงค์เลยผมว่าก็คุ้มมากนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะลองซื้อในราคาแบบนี้ อาจจะไปลองซื้อตัวที่ราคาถูกกว่ามาก่อน ก็ได้นะฮะลองไปซื้อตัวที่ราคาถูกกว่ามาลองใช้ก่อนก็ได้นะฮะ แต่ไม่รู้แหละผมคิดว่าจ่ายทีเดียวคุ้ม ที่คุ้มคือมีรีโมทตัวนี้แล้วผมว่ารีโมทตัวเนี้ย มันทำงานได้ดีจริง นะ โอเคนะครับวันนี้รีวิวประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว Mi Monitor Light Bar นะฮะผมคิดว่า น่าโดนนะฮะแล้วก็อยากจะป้ายยาเพื่อนๆนะครับตามนี้นะฮะ ก็ถ้าชอบนะฮะฝากกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับช่วยเพิ่มยอดในการดูคลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวผมมี Product อะไรที่ซื้อมาอีกนะแล้วชอบนะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ